สวัสดีครับ วันนี้อยู่ใน map Roblox Blox Fruits กันครับ อี พี นี้จะเกี่ยวกับการเก็บดาบนะครับ เป็นดาบของแชงค์ หนึ่งในสี่จักรพรรดิผมแดง เป็น quest ที่ผมลืมทำ จริงๆมันเป็น quest level สองร้อย เห็นมีพี่ๆหลายคนบอกนะ ผมเหมือนจะลืมทำ อันนี้ผมก็ย้อนกลับมาทำนะ อาจจะง่ายหน่อยเพราะว่าตอนนี้ผมก็เลเวลแปดร้อยแล้ว เริ่มต้น quest นี้ก็คือให้เราไปเหยียบแท่น ในเกาะนี้นะครับ มันจะซ่อนอยู่ลับๆทั้งมีทั้งหมด ห้า จุด เดี๋ยวเราไปเดินเหยียบพร้อมกันเลย ตรงนี้เป็นจุดที่สาม จุดที่สี่จะเป็นจุดที่อยู่อีกเกาะนะครับ เป็นจุดที่คิงกอริลล่าอยู่นี่เอง ตรงนี้ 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 หลังจากที่ผมวนเกาะนี้หลายรอบแล้ว ในที่สุดผมก็เจอจุดที่ห้าสักทีนะ หายากเหลือเกิน ตรงนี้เลยครับ ตรงเนินใหญ่ๆที่มีสองชั้น ใต้ต้นไม้ ด้านหน้านี่เลย สไลด์สไลด์ เจอกระโดด นี่ไง เจอสักที จากนั้นเราจะต้องไปตามหาคบเพลิง คบเพลิงจะอยู่ชั้นล่าง ตรงนี้นะครับ ตรงที่ เอ็น พี ซี ตัวแรกที่เรารับ quest เลยในเกาะ jungle คบเพลิงจะอยู่ด้านหน้าเรา นี่ครับ ที่ผม กำลังจะเดินไปเก็บนั่นเอง เมื่อเก็บเรียบร้อยนะครับ คบเพลิงจะอยู่ในตัวเรา ผมเล่นในคอมก็จะเป็นกดตัวเลขห้านี่ นี่ไง คบเพลิงมาแล้ว จากนั้นให้นำคบเพลิงไปที่เกาะทะเลทราย เดี๋ยวเราจะตัดภาพกันไปที่เกาะทะเลทรายกันเลยนะ มีผลแสงอะไรอะไรก็ดีขึ้น ตอนนี้ผมก็บินมาถึงเกาะทะเลทรายแล้ว จากนั้นให้เดินไปข้างหน้าครับ มันจะมีอาคารลับอยู่ นี่หลังนี้นี่เอง เดินเข้าไปเลย ลงมาชั้นสอง นำคบเพลิงที่เรามาครับ เผาไปที่ประตู รอสักครู่หนึ่ง ประตูจะหายไป ปุ๊บ เรียบร้อย หลังจากเข้าประตูไปซ้ายมือจะมีไอเทมใหม่ให้เราเก็บมาเลยครับ ชิ้นนี้นี่เอง กดขึ้นมาดูว่าเราเก็บมาหรือยัง ไอเทมน่าจะหน้าตาจะเป็นประมาณนี้ครับ นี่เป็นถ้วยใส่น้ำอะไรสักอย่าง ภารกิจต่อไปให้เราเดินทางไปที่เกาะน้ำแข็ง เดี๋ยวผมจะบินไปที่เกาะน้ำแข็งเลยนะครับ ตอนนี้เราก็มาถึงเกาะน้ำแข็งนะครับ ให้เราไปจุดที่เราซื้อฮาคิกันตอนแรกในถ้ำลับนั่นเอง ซ้ายมือตรงนี้นั่นเอง เพื่อนๆสังเกตนะว่ามันจะมีหินงอกหินย้อยลงมาหยดน้ำนั่นแหละครับ เอาแก้วไปลอง เร่ง เร่ง ไม่โดน ไม่โดน เล็งยากเหมือนกันนะเนี่ย อ่า ได้แล้ว เมื่อได้น้ำในแก้วนะครับ เราก็จะไป quest ต่อไปกันเลย quest ต่อไปก็ใกล้ๆนะครับ บนหัวเรานี่เอง ตรงที่ขายดาบสามดาบในนี้จะมี เอ็น พี ซี อยู่นะครับ แล้วก็เอาแก้วน้ำที่เติมน้ำไปให้เขา เขาจะให้เราว่าช่วยด้วย หลังจากนั้นนะครับ ภารกิจจะให้เราไปหา เอ็น พี ซี อีกคนหนึ่ง จะอยู่ที่เกาะโจรสลัดข้างๆบาร์กี้นั่นเอง เอาละ ตอนนี้เราถึงเกาะโจรสลัดแล้ว เรือนบาร์กี้นี่ครับ เอ็น พี ซี คนนี้นี่เองเสื้อฟ้าๆคุยกับเขานะครับ เพื่อทำภารกิจต่อ จากนั้นครับเราจะต้องไปกำจัดบอส mini boss ตัวหนึ่งนะครับ จะเป็นบอสที่อยู่ในเกาะลับ เราต้องหาให้เจอนะ เกาะมันจะอยู่กลางทะเลครับ เกาะนี้นี่เองผมกำลังบินมา เกาะเล็กๆเกาะนี้ครับ หายากนิดนึง เจอหน้าแล้วไม่รอช้า ใส่สิครับ เปี้ยง เปี้ยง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 ปุ้ม ง่ายๆครับ monster ตัวนี้ไม่ยากสักเท่าไหร่ เมื่อกำจัด monster เรียบร้อยแล้ว ให้กลับมาคุย เอ็น พี ซี คนเดิมนะครับ เขาจะให้ item เรามาชิ้นหนึ่ง ชิ้นนี้นี่เอง เหลืองๆ เหมือนไม้กางเขนหรือเปล่า ผมไม่แน่ใจนะ เหมือนคุกกี้ขนมผิงมากกว่า ต่อมาครับ ตอนนี้ก็ถึงขั้นตอนสุดท้ายแล้ว เมื่อเรารวบรวม item ครบ ให้เรากลับไปที่เกาะ jungle เหมือนเดิมครับ เกาะแรกที่เราเริ่ม quest กันนั่นเลย สไลด์สไลด์สไลด์ไปเรื่อยๆครับ ตรงจุดที่ขายผลนั่นเอง สุ่มผลสุ่มผล ตรงนี้ครับ ให้เอา item ที่เราได้มาเนี่ย ไขเข้าไป ประตูก็จะเปิด บอส บอส เฮ้ย บอสอยู่ไหนเนี่ย อ่า ไม่เจอบอส เฮ้ย เราเข้าห้องผิดปะเนี่ย หรือว่าบอสเพิ่งตายไป ช่วยไม่ได้ รอหน่อยแล้วกันนะ หลังจากที่รอมานานบอสก็เกิดสักที การต่อสู้ของผมก็ได้เริ่มขึ้นขึ้น ดูเดือดเปี้ยง สังเกตช่อง item เรานะครับ จะมีตัวเลขขึ้น นั่นก็คืออาวุธครับ เซเบอร์ ขอบคุณทุกคนที่รับชมนะครับ คลิปนี้เป็นคลิปตามล่าดาบนะครับ ไม่ใช่ว่ามาสอนหรืออะไรนะ เป็นการบันทึกเรื่องราวการเล่นของผมนั่นเอง